เจ้าผาไปเปลี่ยนอะไรมานะ
ไม่เปลี่ยนหูมา
หูตรงไหนล่ะ
ตรงเนี้ย
เอ้าเขามีที่ไหนเขาเปลี่ยนหูไปเปลี่ยนหูที่ไหน
ไม่เปลี่ยนหูที่ ร้านเปลี่ยนแบบเปลี่ยนหูเลยอ่ะ
ร้านอะไร ร้านเปลี่ยนหูเลยเหรอ อ๋อไปเปลี่ยนหูมาเดี๋ยวพี่พลอยก็จะไปเปลี่ยนหูเหมือนกัน
ครับ
คู่กรณี ทำไมวันนี้ถึง ไม่รอไปตัดผมพร้อมกัน
ไม่ได้รอไปตัดผมพร้อมกันหรอก
ก็ทำไมถึงไม่รอไปตัดผมพร้อมพี่ไปล่ะ พี่ไปก็จะไปตัดผมเหมือนกัน อืม ทำไมได้ไปตัดผมกับพี่ปาวันนี้ไหนเจรจาสิ หืม พี่ไปมาแล้วเนี่ยพี่ไปจะพายาผาไปตัดผมไปตัดอีกไหม
ไม่อ่ะ
ทำไม
ตัดพร้อมกัน
จะไปตัดพร้อมกันกับใคร
กับตา
ไอพี่ไปล่ะ
พี่พลอยก็จะไปตัดอยู่
ยาผาเราจะไปตัดกับพี่ไปด้วยไหม
จะไปตัดอยู่
สวัสดีครับ ผมป๊ายปายโอริโอครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็อยากจะมาอวยพรวันขึ้นปีใหม่ให้กับทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข